บอกออกซุมื้อเพิ่นว่า
โอ้ เออ
เออ
บอกถูกซุมื้อหลาย อั่น บ่มีเงินจ่ายว่าซั้นว่าเออ
โอ
เขาโทรมา
้
<laughs>
ร้องว่าซั้นเดะ อั่น โด จนว่าขอร้องแม่ว่าซั้นเดะว่า อั่น บอกเลขเขาหลายเขาบ่มีเงินจ่ายได้
อืม
ออกซุมื้อซุมื้อหลาย อั่น หนูบ่มี อั่น บ่มีเงินสิจ่ายว่าซั้น เจ้ามือว่า
อืม
เออ
บ่ออกซุมื้อจั่งใด มื้อวานคันให้ไปนี่ หกเจ็ดหนึ่ง ก็ออกเลยนี่มื้อวานนี่ หั้นบ่ออกบ่บอก
อืม
หั้นบ่บอกไปว่า อั่น เลขอั่งเปาสิออกบ่น่ะนะ มาคิดอีกอะนะมื้อวาน
อืม
ก็เขียนไว้อยู่นี่
อืม
หกเจ็ดหนึ่ง น่ะ
โอ้ แม่นแม่นขนาดนั้นเลยบอกแม่จนเขาให้หยุดเลย
บาส แม่นี่เดะเขียนไว้นี่ เขียนไว้ หกเจ็ดหนึ่ง ว่าสิบอกก็บ่บอกไป
รายวันนี่ออกประจำว่าซั่น
อือ บ่ออกประจำนี่ บัดมาเขียนไว้ว่ามันสิออกสี่ตัวบ่ว่าซั้น
อืม
ครับ
หกสามเจ็ดหนึ่ง นี่นะว่าสี่ตัวได้ มันบ่แม่นรายวันเดะ บาน บาต่างประเทศนั่นนะ
อืม
มันสิออกบ่ว่าซั้นใด
อืม
มันก็ไปออก อั่น หกหนึ่งนะ
ครับ
เจ้ามือว่าอย่าบอกดู๋หลายว่าติ
นี่เดะ เออ
ทำไมเขาเขาถึงไม่ให้บอกแม่
ฮะ
เขาไม่มีเงินจ่าย
เขาบ่มีเงินจ่าย
เขาบ่มีเงินซื้อ บ่มีเงินจ่าย <chuckles>
<chuckles> ออกบอกออกซุมื้อเพิ่นว่า
โอ้ เออ
เออ
บอกถูกซุมื้อหลาย อั่น บ่มีเงินจ่ายว่าซั้นว่า
โอ้เขาโทรมาบอกแม่
โอ
เออ เขาโทรมา
้
<laughs>
อั่น แม่ แม่ใส่ อั่น ชุด อั่น คือแม่ชีนี่แหม แม่นบ่ แม่นแม่บ่ว่าซั้น แม่น
เออ
โอ๊ย อั่น ขอร้องว่าซั้นเดะ อั่น โด จนว่าขอร้องแม่ว่าซั้นเดะว่า อั่น บอกเลขเขาหลายเขาบ่มีเงินจ่ายรายวันน่ะ
อืม
เขาถูกว่าซั้น <laughs> มื้อวาน
อืม เจ้ามือได้ขอร้องซะ
มื้อวานนี้ก็บ่ได้บอกเขาเดะนี่
ป๊าดชุด
อั่นออกอั่งเปานี่
ชุดชุดเจ้ามือขอร้องเลยบ่เนี่ย
แม่น
เอาสิบ่ได้จ้างหยุดซะบ่บาด
<laughs>
<chuckles>
นี้ฮึบอกแม่น
ก็จั่งว่านี่แหล้ว นี่อั่งเปามันสิบอกอีกเดะนี่ เลขได้ ได้น้อยรายวัน
บัดนี้ อั่น แม่ฝันแต่รอบเดียวก็บ่ฝันอีก
รอบเดียวบ่ฝันอีก แม่ก็มั่นใจ
โอ้
อืม
ค่ะ
มั่นใจนี่ล่ะ มั่นใจสี่ห้าแปดนี่ล่ะ
เอาเงินมากองให้อยู่เรือนบ่จ้า
เอาเงินมากองให้อยู่เรือน แต่ว่ามาแปลกมื้อนี้ อาบน้ำเลยไปเห็นเลขอยู่ อั่น คิ้วน่ะ
อืม
ศูนย์สาม
อืม
แดงแจ่งแป่งอยู่ว่าซั้น เอ้า ตอนนั้นที่มันออกแต่กี้ ศูนย์สาม เนาะ มันออกอยู่นี่เดะ
อือๆ
ออกอยู่ อั่น คอแขนนี่แหม ศูนย์ อั่น ตัวน้อยน้อย ศูนย์สามน่ะแหม
อืม
อืม
แม่เลยว่า โอ้ กูสิไปซื้อบ่น้อ โอ๊ย
อืม
มันแม่นจริงบ่น้อว่าซั้น มื้อนั้นเฮ็ดขันนะ
ครับผม
เลขออกในมื้อนั้นนะเฮ็ดขัน แม่ก็เลยว่า ฮึ มันแม่นจริงบ่น้อมึงสิหอมแก้มแม่ซะบ่
อืม ปล่อยมันลงโลดแม่ มันสิลง
บัดนี้ อั่น มันแม่นจริงบ่น้อว่าซั้นว่า ออกศูนย์สามอีหลี โอ๊ย ห่าเอ๊ย บ่ได้ไปซื้อจักบาท <laughs> ลอตเตอรี่ก็บ่ไปซื้อ โอ๊ยว่า
งวดนี้แม่ชอบพิเศษตัวใดจ้า
ชอบพิเศษก็ชอบสี่ห้าแปดนั่นแหละ
สี่ห้าแปด เป็นเลขอั่งเปาให้รัฐบาลไทย
แม่น แม่น แต่ว่าตัวรองน่ะ หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดนี่มาแต่ไสแม่
เอาตัวรองแหม อั่น แม่ว่าเขาเอาเงินมากองให้นี่ล่ะ เอาเงินมากองให้หรือสิออกบ้านเลขที่
โอ้
แต่ว่าให้คิดจารณา
บ้านเลขที่ แต่กี้น่ะบอกเขาขายนาซื้อบ่
แม่น บัดนี้มื้อ มื้อก่อนนี่บ่ มื้อ อั่น นาคีมาน่ะ
จ้ะ
แม่บอกว่า อั่น แม่เลยว่าไปเบิ่งเลขก่อนนะ แถวนี้มีเลขบ่ว่าซั้นว่า
อืม
ก็ไปเบิ่งไปแนมเบิ่งอยู่ อั่น ร้านพระ อยู่หิ้งพระน่ะนะ ร้านพระน่ะ
อืม
ใส่น้ำหยกหยกแหม
อืม
หายไปแก้วหนึ่งก็ยังว่าหั้นเดะ
อืม
หายไปแก้วหนึ่งใส่น้ำน่ะ มันก็มาออก อั่น ต่างประเทศนั่นเดะเนาะ
ค่ะ
ใส่น้ำแก้วหนึ่งมันหายไปได้นาคี
อืม
หรือมันสิออก อั่น หนึ่งศูนย์เก้าบ่ แม่ว่าจั่งซี้นะ น้ำมันหายไปได้จั่งใดแก้วหนึ่งน่ะ
อืม
เอาใส่แล้วแหม นั่นน่ะ นั่นน่ะมันออกไปแล้วมื้อ อั่น มื้อคืน
ทีนี้มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับ แม่บอกว่า อ่า พระธุดงค์โทรมาหาแม่ คือตัวเลขที่เปลี่ยน ตัวเลขที่เพิ่มคือตัวไหนครับแม่ครับ
มันก็บ่เพิ่มเดะ เพิ่นก็ให้มา เลขเพิ่น เลขพระธุดงค์เพิ่นก็ให้มา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับผม
บัดนี้ก็สี่ สี่ศูนย์เจ็ด เพิ่นว่าซั้น
ครับผม ครับ
อั่น เอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งอะเด้อเพิ่นว่า
แม่
แต่ว่าเพิ่นย้ำหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่า แล้ว แล้ว แม่บอกทุกตัวเลยครับ มีตัวไหนบ้างครับผม
มันมีเลขเพิ่นน่ะ มันมีหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ด
อืม
แต่ว่าเพิ่นเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่
บาดมันสองตัวล่างเพิ่นว่าหนึ่งหกกับสองศูนย์
ครับผม หนึ่งหกกับสองศูนย์
กับหนึ่งเก้านี่ล่ะ หันหัวขึ้นหัวลงเอาละว่า
อ่า แล้วสองห้ากับสองเจ็ดนี่มาจากไหนครับแม่
สองห้าสองเจ็ดเพิ่นให้เมื่อวานนี่
อ่า แม่ต้องบอกให้ครบเด้อแม่
รายวัน รายวันบ่หรือว่าให้
เมื่อวานนี่บอกได้วันแหมสองห้า
รายวันโอ้ราย
โอ้
สอง
วัน
รายวัน
เจ็ด
คนละเลข
ใช่ไหม
คนละเลข
แม่น
โอ
อืม เป็น
สองห้า
้
รายวันมันออกไปแล้ว
สองเจ็ดเพิ่นให้ได้วันเมื่อวาน
อืม
อืม แม่อุดรนี่เป็นลูกศิษย์พระธุดงค์
เออ แม่น
เพิ่นท้วงเลยติว่าแม่อุดรดวงขึ้นปีนี้
แม่น
โอ้ เพิ่นว่าจั่งใด
นี่เด้เพิ่นว่านี่เลี้ยงให้มันใหญ่ได้นี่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 
หมา
อืม
มันสิให้บ่อึดบ่อยากให้กินญ้อนมันเด้อนี่เพิ่นว่า
อืม
หมาเนี่ยแหละครับโอ้
แม่น
ครับผม
เบิ่งเอานี่เพิ่นให้นี่มัน เอ่อ อย่าให้มันตาย
อา
สิเอาหลายปานใดเงินเพิ่นว่า
โอ
อ
นี่
้
ืม เพิ่นท้วงเลย
เพิ่นไปให้หาเพิ่นนี่ เพิ่นป่วยนี่เพิ่นไปหานี่
ค่ะ
ไปหาเพิ่น จั่งว่า อั่น แม่ก็เลยนี่ตั่วเพิ่นว่าเพิ่นบอกหั้นตั่ว
ครับ
อืม อันนี้ก็มีแต่เลขหั้นล่ะ แต่ว่าหั้นบ่เว้า
แต่ว่าแม่อุดรคันมักพิเศษแม่อุดรมักตัวใดก็จ้า
<coughs> มักพิเศษก็ อั่น สี่ห้าแปดนี่แหล้ว ออกบ่ออกก็ช่าง แต่ว่ามักตัวนี้แรง
มักแฮง
อ
มัก
อื
ืม
แรง
ชอบส่วน
ม
โอ
ตัว
้
ส่วนตัว
มักแรงพี่น้องอืม
แม่น แต่ว่าแล้วแต่สิพิจารณาเด้อเป็นแนวทางแต่ว่าแม่อุดรน่ะมักตัวนี้ล่ะ
ค่ะมีเข้ามีหลุดเนาะแม่เนาะ
สี่ห้าแปดนี่ผมแม่
แม่น สี่ห้าแปดกับอันตัวรองน่ะหนึ่งสามแปด
สี่ห้าแปดนี่คือดูจากน้องหมาใช่ไหม
แม่นของเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้แม่ก็เลยมีความมั่นใจ
มั่นใจตื้อเอามันนอนฝัน
เพราะว่างวดที่แล้วแกก็ให้สามตัว
แม่น ก็ถามที่อาจารย์กีฬาน่ะเนาะ
โอ้
แม่นล่ะ
บ่ได้ตัว
แล้วก็หนึ่งสามแปด
มันก็อยู่แล้วแต่บุญวาสนาเด้อพี่น้องเอ้ยฮะ
ค่ะ หนึ่งสามแปดนี่คือฝันว่าเขาเอาทองมากองใส่บ้านเลยบ่จ้า
เอาเงิน เอาเงินเอาเงิน
เอาเงินเอาเงินมากองใส่บ้านเลย
เออ เออ
บ้านเลขที่เลยเนาะค่ะเนาะ
บ้านเลขเท้าโอ้ยบ้านเลขเท้า <laughs> บ้านเลขที่หนึ่งสามแปด
เออ
บ้านเลขเท้าที่เฮ้
เคยออกแม่นบ่
เฮ้เฮ้เฮ้เอออืมใช่ล่ะอีแม่พุ่นน่ะมีแต่เลขศูนย์เลยนี่ศูนย์อยู่เทิงหัวนี่ออกได้บ้าน
มารอลุ้นเบิ่งเนาะแม่
แม่ถอยหลังนิดนึงนะครับแม่
เออมารอลุ้นเบิ่งอั่งเปาเพิ่นว่า
แม่แม่แม่ถอยหลังให้สักหน่อยครับ
มารอลุ้นเบิ่งว่าอั่งเปานี่เพิ่นว่าสิให้ตลอดสิให้ตลอด
โอเค
เพิ่นว่า
เฮ็ดบ้านหลังน้อยๆให้อั่งเปาอยู่
พระธุอั่นพระธุดงค์เพิ่นว่าอั่งเปานี่เพิ่นสิให้ตลอด
อืม
บ่อึดกินตัวบาดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
อ
อื
ล่ะ
ืม
ม
พระ อ่าน อั่น หมาตัวนี้ อั่น พระธุดงค์เพิ่นให้แม่อุดรมาแม่นบ่จ้า
แม่น เพิ่นให้มาสิบ่ให้อึดให้อยากเพิ่นว่าซั้น
โอ
อืม
้
ถ้าเบิ่งถ้าแม่เพิ่นว่า
เลี้ยงแล้วสิมีอยู่มีกินเพิ่นว่า
แม่น
แปลว่าเพิ่น อั่น บอกเป็นนัย ๆ อยู่เดะเนาะ
แม่น อย่าให้มันตายเด้อเพิ่นตัวกับนี่ตัวรองเด้อสี่ศูนย์เจ็ดนั่นเพิ่นว่า
อืม
อันสองตัวนี่มันสิเป็นข้างล่างเออ
ครับผม
นั่นล่ะ
ถอยหลังนิดนิดนึงแม่
ระวังสั่นล่ะ
โอเคครับคือพระธุดงค์เนี่ยมั่นใจคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
มันก็เสีย แม่น
ส่วนสองตัวนั้นคือล่างใช่ไหมครับแม่
แม่น มันก็เชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
อันผู้เชื่อก็จั่งซื้อบ่เชื่อก็บ่ซื้อ
ก็เป็นแนวทางแหละครับแม่
บ่เชื่อก็ผ่าน อันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย อันผู้เว้านี่ก็อยากให้รวยทุกคนนั่นน่ะ มันก็อยู่กับดวงเด้ออย่าว่ากันเด้อ
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวทาง
ดวงบ่ดีก็จั่งมาเสริมดวงเนาะแม่เนาะ
ดวงบ่ดีก็ ก็คือว่าคันดวงดีซื้ออิหยังก็ถูกคันดวงบ่ดีคือกันเราไปเก็บเห็ดนั่นแหละ
ครับ
ไปเก็บเห็ดคันดวงดีน่ะได้เต็มกะตา
อืม บ่
อ่า
คันดวงบ่มีเข้าไปน่ะเหยียบแต่ขี้
แม่ บ่ได้ติ
บ่ได้แล้ว
อืม <laughs>
โอ้
เหยียบแต่ขี้เนาะ
เหยียบแต่ขี้บ่
เออ
เออผู้ดวงดวงมีน่ะโอ๊ยเก็บมาเต็มกะตาได้เห็ดน่ะแต่ว่าเราเข้าไปคันดวงบ่มีก็เหยียบแต่ขี้ออกมาหั่น
ได้เลย
เอา
ตั่ว
อื
ลงก่อนแม่ลงก่อนเนี่ย
มอา ลงแล้วแม่
เดี๋ยวบ่
กับอั่น
เอาล่ะ
หนึ่งสามแปดนี่คือ ทะเบียนบ้านแม่
ทะเบียนบ้านแม่ แต่ว่าแม่
สมัยแต่กี้บอกเขาขายนาซื้อติแต่กี้
แม่น
เป็นจั่งใดมั่นใจคักแท้คือได้บอกเขาจั่งซั้น
โอ๊ย ก็มั่นใจคักตั่ว มันเป็นจั่งใดบุคือบอกคักแท้บุ บัดห่าบอกแล้วบัดนี้ มานั่งคิดเดะบัด อุ๊ย กูคือไปบอกเขาขายนาซื้อ บัดห่าบ่ออกมากูสิเป็นจั่งใด พัดว่า มันออกอีหลีบัด
อืม
<laughs>
คอยมาดึกระเบิดใส่เด้
เขาสิบ่ฆ่ากูบ่บาดนี้ ว่าซั้น <laughs> ออกอีหลีบัดนี้จั่งว่า เออ มันหยังเทวดามาบล
เออ
บันดลบันดาลบ่
แต่กี้เขาว่าอั่นบอกไผก็บ่เชื่อเขาว่าบ้าติแม่
มาบอกเขา แม่นแม่น
เดี๋ยวนี้เขายังว่าบ้าอยู่ไหมแม่
บ้าบ้าอยู่
<laughs>
<laughs> ก็บ้าบ้าตั่วแหละ แต่เห็นเด็กอยู่ในอั่งเปาก็เห็นอยู่เดะเดี๋ยวนี้เขาก็สิว่าบ้า
โอ้
มันอยู่นำวัดน่ะ
ที่ว่าเขาโทรมานี่คือให้หยุดปล่อย
แม่น
เขาไม่มีเงินจ่ายแล้วหรือว่าไงแม่
เขาไม่มีเงินจ่ายพอแล้ว ขอ
เขาไม่มี เขาไม่มี
ขอร้องเถอะค่ะ
อ๋อ
ว่าซั้นว่า
เขาไม่มีเงินจ่ายเจ้ามือเหรอ
แม่น เขาไม่มีเงินจ่ายลูก
<laughs>
ลูกซื้อ
เจ้าเจ้ามือเจ้ามือ
โอ้ อ๋อ พูดผิด พูดผิด
เออ
อ๋อ <laughs> ไม่มีเงินจ่ายคนซื้อโอ้ย พูดผิดพูดผิดแม่พูดผิด
เออเออขอร้องเถอะแม่ ว่าซั้นว่า
บ่มีจ่ายเจ้ามือ
อ๋อ นึกว่าไม่มีเงินจ่ายเจ้ามือ
นอนลงนอนล
ค้างค่า
<laughs> จน
ง
เลขเขาหลาย
เออ จนจนเขาให้หยุดอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมแม่
แน่นะ เออ
เออ
แม่น
โอ้ เอาเพื่อความชัดเจนนะครับเนาะ
เออ
อืม
<laughs>
เพิ่นบอกว่าให้เซาติ
<laughs>
อันบอกว่าให้เซา
เซาบอกเถอะบ่มีเงินจ่ายบ่หรือ
อา
อืม
ว่า
เออ ยายผู้เพิ่น อั่น ยายผู้เพิ่นเสียไปคือกันเดะ
อา
ไปนอนอยู่ในวัดนั่น ผีหลอกเข้ามาหาเพิ่น มึงอย่าพึ่งเข้ามา มึงอย่าพึ่งเข้ามา กูกางมุ้งบ่ทันแล้ว
<laughs>
<laughs>
นอนในวัดน่ะ
ยายสอนยายสอน
เออ ยายสอนน่ะเลาตายแล้ว เว้าก็อย่าฮ้อนกระดูกที่อยู่นำกันกับแม่นะ
เราเลี้ยงชะนีแต่กี้
เลาเลี้ยงชะนี บัดเลาเลี้ยงชะนีกับแมวนี่นอนนำกันเดะ บัดนี้เลาโลด อั่น กางมุ้งกำลังสินอนน่ะ อั่น เจ้าย้านบ่ล่ะ โตว่า บ่ กูบ่ย้านแหล้ว เอ้า บ่ย้านคือว่าอย่าให้มึงคือเข้ามา เอ้า กูก็ว่าตั่วเนาะ กูกางมุ้งบ่ทันแล้ว กูกางแล้วก็จั่งนอนนำกันตั่ว เพิ่นว่า
อืม
ผีบ่แม่
ผี
ผีวัดปู่ก็ตะกี้ผี
อื ม
เออ
หลายหลายหลายเด้
อืม ผีหลาย
ผีหลายแม่นบ่วัดพระธุดงค์นี่
ผีหลาย
อืม
เคยเห็นหลายคนบ่
บัดนี้อั่น
เห็นเห็นทั้งอัน
บัดนี้ผีน่ะมันหลอกพระ
ว้าย
ครับ
เว้าก็อย่า อั่น ฮ้อนกระดูกบักส้มโอนั่นนะ
เออ
อืม
มันตายตกน้ำ
อืม
บัดนี้มันโลดมา มันโลดหลอกพระ หลอกพระ บ่แม่นหลอกพระครูเดะ หลอกพระน้อย พระที่อยู่หั้นน่ะนะ ไปบวชใหม่น่ะ เพิ่นโลดหลอกพระ บัดนี้ อั่น พระครูนั่นโลดเอิ้นแม่ อั่น แม่อุดรว่าซั้นว่า อิหยังล่ะคะ ก็เลยว่า มาไล่มันแหน่นี่บัก อั่น ส้มโอนี่ เพิ่นว่า เอ้า มันเป็นหยัง ลางเทื่อก็ไปยืนจับตู้เย็นนะ เขียวตื้อปื้ออยู่ มันยืนจับตู้เย็น ไผไปเปิดตู้เย็นบ่ได้ ผีหลอกอยู่หั้นมันยืนอยู่หั้น
เป็นหยังคือยืนอยู่หั้น
เอ้า มันตายแล้วมันหลอกพระ
หวงตู้เย็นติ
ตายโหง
ตายโหงมันหวงตู้เย็น
ตายโหงตายน้ำ
ผู้ใดไปจับหยังมันก็ไปเอามือจับนำเขา เฮ็ดหน้าใส่เขาจั่งซี้นะเฮ็ดหน้ากะบอกใส่เขาน่ะ
เออ เออ
บัดนี้พระโลดย้าน
จนได้ทุบอันนั้นถิ่มเนาะ
โอ
ผีมาหลอกพระเนี่ยนะครับ
แน่ถามจันจิรา
้
จนได้ทุบหม้องที่ว่าเลาตายใส่น่ะถิ่ม
นี่จนทุบอันนั้นถิ้ม
โอ้ผี
เป็นอ่างอ่าง
บัดนี้
ผี
น้ำ
ผีมาหลอกพระเนาะ
อ่างน้ำ แม่น บัดนี้เพิ่นเลยเอิ้นแม่อุดรไป มาไล่มันแหน่นี่ว่าซั้น กูถามมันแล้วนี่เพิ่นว่า เพิ่นถาม อั่น ผีผู้นั้นล่ะ อยู่ในนี่มึงย้านไผว่าซั้น ถามผีน่ะ
อืม
บ่ย้านผู้ใดเพิ่นว่า เอ้า บ้านมึงย้านแม่อุดรบ่ว่าซั้น ย้านเพิ่นว่า มึงย้า
อืม
อืม
นอิหยังแม่อุดรนั่นเพิ่นว่า
กูเอามันมาแล้วบ่อยากให้มันเข้ามาเพียวโพมันมันมันเว้ามาก
อั่น ย้านแม่อุดรเพิ่นว่า ย้านอิหยังแม่อุดร
ปากมาก
เพิ่นมีแสงอยู่มือว่าซั้น เพิ่นว่าแม่นี่มีแสงอยู่มือ
อืม
ครับ
ว่าคันเข้าไปนี่แสงอยู่มือแม่นี่สิไปตำมันเลยนะ แสงตำ
อืม
อืม
มันเลยว่าซั้นว่า บัดนี้เอ้า
อืม
มึงย้านอีหลีบ่เพิ่นว่า อีหลีเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยอวนน่ะแหม
ไปเปิดตู้เย็นก็แผ่นพะวอออกมา
แม่นไปเปิดไปเปิดตู้เย็นก็ แฮ่ มันเฮ็ดใส่เขาล่ะแหม <laughs> บัดนี้เขาสิดึงอิหยังสิ
<laughs> อีหลีติ
แฮ่